ครับนี่ก็ลุงก็จะไปศาลแล้วนะครับสิ
เอาล่ะมายืนมาเร็วมาแม่มายืนมาคู่กันถ่ายรูปเขาดองเขาดองย่างค่ะแม่มาแม่มาแต่ป้าแตนเราอยู่ไหนโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ละป้าแตน
น้ำกันโหลด
ก็จะจะให้เพื่อนทายก่อน
หนึ่งสองโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าโชคดีค่ะโชคดี
ไปหาทนายสนามบินค่ะ
ทายเพื่อนน้ำเพื่อนนะ
แม่มาค่ะ
แล้วมันจะเป้าไปธุระ
เด้อ
ขอถ่ายรูปบรรยากาศ
กำลังใจอย่าง
รับทนายนะคะ
สองสามหนึ่งสองสามครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ปีใหม่ค่ะ
ปีใหม่ครับ
สีก็ดีใจเนาะ
จ้าเราไปแล้ว
มาถ่ายรูปพ่อสักก่อนนี่เดี๋ยวจะไปแล้วเร็ว
มันจะไปละค่ะหารถเสียค่ะป้าแตน
ค่ะแม่สวัสดีค่ะ
โอ้ยตัวจริงวันนี้ล่ะ
ไปใช้งานไปรถพี่นาทีพี่นาทีไปส่ง
สวัสดีค่ะลุงพลค่ะเข้ามาถ่ายรูปเลย
แม่มาเนี่ย
ค่ะก่อนเดินทางเนาะ
มาแต่นครพนมได้นี่
ย้ายลงไปเด้อไปเด้อ
มาเลยพ้นมาเร็วมาเร็ว
มาแม่เข้ามาใกล้เลย
มาแล้วพี่นาทีมาแล้วนะคะตอนนี้
อย่ามาอีกอย่ามามันตากแดด
ตอนนี้รถมาแล้วนะคะรถมาแล้วค่ะ
อยากเห็นตัวจริงแต่แต่อีเละเด้อรอรอก็ตลกเลย
ป้าป้าป้าเดี๋ยวคนถามอันนึง
ไม่ได้แล้ว
กระเป๋าเจ้าบ้านกระเป๋าเจ้าบ้านโอ้นะครับผมเป็นคน
ครับอันนี้ก็ลุงก็กำลังจะเดินทางนะครับเตรียมตัวเดินทาง
ลุงนั่งหลังกัน
นี่นะครับ
จังหวะพอดีนะได้ถ่ายรูปหน่อยรถไปแล้ว
เนี่ยลุงก็เดินทางไปรับทนายแล้วนะครับ เอฟ ซี
ไปก่อนนะครับไปก่อนนะครับ
ลุงจิมบ๊ายบาย
ไปนะครับไปนะครับ
นะครับ เอฟ ซี ก็หลั่งไหลกันมามากมายเลยนะครับ เอฟ ซี ก็ เอฟ ซี ก็ดีใจนะครับที่ได้ถ่ายรูปคู่กับลุงพลป้าแตนนะครับ โอ้นะครับดอกไม้ก็สวยๆนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับ แล้วก็ เอฟ ซี เขาก็ กำลังมาถ่ายรูปแถวสวนดอกไม้นะครับ เอฟ ซี ครับดอกไม้เนี่ยก็ ปลูกกันเยอะแล้วนะครับ เอฟ ซี แต่ก็หลั่งไหลมาอยู่โน่นนะครับรถดอกไม้นะครับ เอฟ ซี รถดอกไม้ต้นไม้ นะครับอันนี้ก็ เอฟ ซี ก็นู่นนะครับ ก็มากราบไหว้องค์ปู่อยู่นะครับ เอฟ ซี มาจากต่างจังหวัดต่างประเทศก็มีนะครับ
ไปยังได้ตัดออกได้ความห่วงอ่ะ
ครับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องลุงหว่างกกอกกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ วันนี้ก็มา ทำงานนี้นะครับ เอฟ ซี
งานนะครับผมทำอันนี้นะครับผมทำ
ทำงานอะไรอ๋ออันนี้เชื่อมเหล็กนะครับ
ขัดเราตีวงนะครับผม วงสวยงามนะครับผมพี่น้องนะครับเรียงนะครับเรื่อยๆนะครับ
นี่นะครับ
เราทำด้วยตัว อ่าเราทำเองนะครับผมเนาะ นี่นะครับผมฝีมือครับผมสร้างทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรที่ทำไม่เป็นทำไม่ได้ขอแค่ให้เราลงมือทำแมนบอครับพี่วางขา
อืม แมนครับแมน นี่เขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
นี่ครับ อ่าฉัตรครับผม
อ๋อ
อันนี้จะเป็นฉัตรสิบหกชั้นครับสิบหกชั้นฟ้าครับผม
อ๋อ
ครับผมแล้วก็จะมีฉัตรเก้าชั้นฉัตรเจ็ดชั้น
ครับ
นะครับผมอย่างละสองครับเป็นฉัตรเงินฉัตรทอง
อ๋อครับครับอ่า
นะครับ ในนี้เพิ่งจะได้แค่แค่นี้นะครับอันแรกก็ยังไม่เสร็จนะครับ
<laughs> ครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็เริ่มทำ
อ่าเมื่อไหร่ครับผม
เออนี่แหละนี่แหละ
เมื่อไหร่ครับพี่หวังครับ
ครับครับแป๊บเดียวนี่แหละแป๊บเดียวนี่แหละ
เมื่อไหร่ครับผม
<laughs> วันนี้แหละเดี๋ยวนี้แหละ
ก็เดี๋ยวเรา
อ่า
อ่าเดี๋ยวลุงกิมครับผม
ครับ
อืม
ไม่ได้เดินทางใช่ไหมครับวันนี้ครับผม
มาแล้ว ไปครับไปครับไป
เออเมื่อไหร่จะไปครับผม
ไปไหนไปไหน
รอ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 อาบน้ำแป๊บหนึ่งครับ
โอ้ อาบน้ำแป๊บหนึ่งก่อน
หลังจากที่หยุดปีใหม่ไปนึกว่าไปกับปีเก่า
ครับนี่ก็เริ่มทำงานต่อนะครับ เอฟ ซี ฉัตรเงินฉัตรทองนะครับ เอฟ ซี อันนี้นะครับ ที่ลุงหว่างกำลังจะเชื่อมเหล็กอยู่นะครับ ก็ทำเป็นวงกลมแบบนี้ก่อนนะครับ เอฟ ซี แล้วก็เอาผ้ามาคลุมเดี๋ยวรอดูตอน เสร็จก่อนนะครับ เอฟ ซี ครับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับสวัสดีครับ